ฝรั่งทั้งนั้นเหมือนกันนะครับ โอ้มาเป็นครอบครัวเลยนะครับทั้งเล็กและใหญ่ สุดจะเชื่อจริงๆ นี่ครับ บุกเมืองไทยแล้วแบบนี้ประเทศไทยทำรายได้มหาศาลนะครับ ยิ่งใกล้วันลอยกระทงนะครับยิ่งมากันแบบ ไม่ขาดสาย โอ้ต่อแถวยาวเหยียด ป๊าด แล้วก็ใส่ชุดขาวดำขาวดำนะครับ อยู่ในช่วงวัยอะไรนะครับต่างชาติมานะครับก็ ใส่แบบนี้กันเลยนะครับโอ้ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ เอเชียทิกนะครับ มาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้รับชมเช่นเคยนะครับพี่ๆวันนี้นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับฝรั่งต่างชาติบุกมาอีกแล้วนะครับหน้าตาฝรั่งฝรั่งทั้งนั้นนะครับกำลังหลั่งไหลลงเรือดินเนอร์ โอ้แต่เรือลำนี้ทำรายได้มหาศาลนะครับ เยอะแบบเยอะสุดๆนะครับไม่ได้เยอะ ดูครับ ไม่ใช่ว่านิดหนึ่งนะครับ ว้าตัวประเทศไทยไม่มีวันแผ่วจริงๆนะครับนี่ขนาดอยู่ในช่วง ไว้อาลัยนะครับ ของพี่น้องคนไทยนะครับบอกเรื่องก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เห็นไหมนะครับพี่ๆ พลังข้างนั้นเลย สุดจะเชื่อจริงๆนะครับต่อแถวลงเรือดินเนอร์ที่เอเชียทิก เยอะสุดๆนะครับ ถ้าเป็นต่างชาตินะครับอันนี้ใส่ชุดขาวดำโอ้ก็เป็นต่างชาติเหมือนกันนะครับต่างชาติเขาก็รู้นะครับ ป๊าด ขาวดำขาวดำทั้งนั้นนะครับ เต็มไปหมดนะครับฝรั่งทั้งนั้น สุดจะเชื่อ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับพี่ๆมีหลาย
Royal Princess รอบ 19:30ลูกค้าขึ้นเรือได้แล้วตอนนี้ที่ท่าเรือ1นะคะสำหรับลูกค้า
ที่
Royal Princess นะคะ For the Royal Princess Cruise passenger 7:30 boarding time right now. Our cruise has arrived at pier number 1. Everyone, please sticker on your shirt and show your ticket to our staff by yourself, please. One ticket, one person, please, not together. Your seat number is on your ticket already. Walking slowly.
หลังออกหลังเข้า เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับเดินไปชมตรงนั้นดีกว่านะครับ อีกฝั่งนะครับว่าจะเยอะแยะขนาดไหนนะครับตรงนี้ก็ต่อแถวเหมือนกันนะครับ ฝรั่งทั้งนั้นเหมือนกันนะครับ โอ้มาเป็นครอบครัวเลยนะครับทั้งเล็กและใหญ่ สุดจะเชื่อจริงๆ นี่ครับ บุกเมืองไทยแล้วแบบนี้ประเทศไทยทำรายได้มหาศาลนะครับ ยิ่งใกล้วันลอยกระทงนะครับยิ่งมากันแบบ ไม่ขาดสาย โอ้ต่อแถวยาวเหยียด ป๊าด แล้วก็ใส่ชุดขาวดำขาวดำนะครับ อยู่ในช่วงวัยอะไรนะครับต่างชาติมานะครับก็ ใส่แบบนี้กันเลยนะครับโอ้สุด ต่อแถวยาวเหยียด ตามร้านอาหารก็เต็มอยู่นะครับ มีแต่ฝรั่ง ฝั่งนี้ดูเอานะครับความต่อแถวของนักท่องเที่ยวนะครับ สุดยอดนะครับยาวมาก ขนาดเรือมารับไปหลายลำแล้ว วันนี้เป็นวันพุธนะครับ29ตุลาคมนะครับพี่ๆใกล้สิ้นเดือนแล้วขณะนี้ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวสะสมนะครับตั้งแต่1มกราคมหา28ตุลาคมนะครับ6ล้านกว่าคนแล้ว ขอแสดงความยินดีกับ ประเทศไทยนะครับ นักท่องเที่ยวล้นหลามในแต่ละปี เรือลำนี้เป็นเจ้าพระยาปรินเชษฐ์นะครับนักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลลง เต็มไปหมด โอ้โหพนักงานไทยบริการโอ้ บนเรือก็มีฮาโลวีนด้วย ป๊าด โอ้แบบนี้ก็สุดหลอนสินะครับ บนเรือก็ มีออกแนวฮาโลวีนด้วย จัดแต่งจัดเต็มไปตามเทศกาลจริงๆนะครับ เจ้าพระยาปรินเซส ถ้ามองไปข้างหลังนะครับคนก็จะเต็มไปหมด เอเชียทิก ฝรั่งข้างหน้าอยู่ร้านอาหารนะครับสถานที่บันเทิงนะครับปกตินะครับ จะร้องเพลงคาราโอเกะตรงนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง ไว้อาลัยนะครับสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับเพิ่นก็เลยเงียบนะครับเพิ่นไม่ได้เสพดนตรีเด้อนะครับไม่ได้เปิด นี่ก็มีฮาโลวีนด้วย ช่วงนี้ต่างชาติก็กำลังหลั่งไหลมานะครับ เพื่อที่จะลงเรือ ทางนี้นะครับก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว มาชมวิวกันนะครับถ่ายรูป ตอนนี้เพิ่นจัดไฟนะครับอย่างสวยงาม อันนี้เป็น Big C Super Center อันนั้นเป็น Jurassic World สวยมาก ตอนนี้เป็นทางเดินโล่งแบบสะดวกสบายสะอาดงามตา ทางเขานักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลมา บรรยากาศดีจริงๆนะครับ ไฟแบบสว่าง
ทั้งวันนะ
เห็นหมด
500 คนมาขอเขาอ่ะ500 ขวด
สวยมาก สวยมาก นี่คือหน้าทางเข้าเอเชียทิกนะครับ สวยจริงๆ สองฟากข้างเลยนะครับ น้ำตกอย่างสวย
ดียังได้ให้ลูกกินอ่ะ มันไม่ ได้ให้ลูกกิน
ตอนนี้นะครับก็รอข้ามถนน ตอนนี้ผมก็เดินออกมาที่ถนนเจริญกรุงนะครับ ที่เอเชียทิกนะครับนักท่องเที่ยวก็รอข้ามถนนกันตรงนี้เยอะ ต้องรอไฟเขียวปุ๊บก็หลั่งไหลกันข้ามแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหเมืองไทยมีระเบียบมากนะครับ คนเดินเต็มถนนนะครับ นี่ก็นักท่องเที่ยว เต็มไปหมด ตรงนี้ก็มาค้าขาย ว่ายืนรอซื้อของกินนะครับ ประเทศไทยสะดวกสบายนะครับ ไม่จำเป็นต้องกินที่ห้างนะครับ นี่ก็มีนะครับชอบราคาถูกก็ ริมฟุตบาทริมถนน เต็มไปหมด โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมกับพาพี่ๆ FC รับชมสำเนียงชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ